ต่อมามีประตูข้างหน้าแล้วก็มีตู้อีกแล้วแหม มีไว้เพื่อซ่อนกูชัดๆประตูซ้ายมีเฮ้ยจดหมายวะ เสี้ยวที่ฉีกขาดจากบันทึกที่ใครเขียน สักถุยที่ใครสักคนเขียนไว้พูดอะไรของกูเนี่ยโอ๊ยทำไมฉันถึงต้องมาประจำที่นี่เป็นอาทิตย์อีกแล้วเนี่ยมีหนำซ้ำจะต้องเข้าออกบ่อย แท้ๆยังมีคนมายุ่งยากไม่เข้าเรื่องอีก รหัสสำหรับห้องใต้ดินหลังคา2คือ HOTH โอเค HOTH นะ อ้าวทำไมกูขยับไม่ได้โอเคเก็บ มาเทปบันทึกภาพ HOTH จำไว้ โอ้โหไอสัตว์ตกใจโอ้โหไม่กล้าไปเลยกูไปทางนี้ก็ได้ ทางนี้กูก็ตัน ทางนี้มีแต่หนังสือศาสนาไม่ได้ ตรงเนี้ย เฮ้ยเปิดเข้าได้วะ <laughs> กูไปทางอื่นเลยแม่งอีห่าอยู่ก็โผล่มา เฮ้ย เอาทางตันเฉย ได้รับเทปบันทึกภาพ ซากขวางทางไปไม่ได้ โอเคต่อมาผมว่าต้องเป็น <laughs> ต้องเป็นเรื่องที่เราต้องเผชิญหน้า มาเอาใหม่เอาใหม่ แม่งเดี๋ยวเรามาจากประตูนี้ใช่ปะ เฮ้ยคนละทางนี่หว่า เดี๋ยวนะ อันนี้คือไปไม่ได้ ตันเหมือนกัน แปลว่าเรามาจากรูนี้รูขวาไปไม่ได้ต้องเป็นรูซ้าย โอเค เก็บมา เราจะวิ่งฉีกซ้ายนะ เฮ้ยเอาแล้ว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 เราจริงเราจริงเราจริงหมอนี่เราจริงนะ ไอ้เหี้ย กูวิ่งเลย เอ้ยกูวิ่งเลย แม่งเอ้ย เอายังไงเร็ว มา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  แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่ง คือมันแบบเสี้ยวเดียวอ่ะอีชิบหาย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเข้าด้านข้างไอ้ชิบหาย แม่ง โอ้ โหเหี้ย ปิดประตูซะดังเชียว โอ้ อีห่า ฉันคิดว่ามันอยู่หน้าห้องด้านล่างนะ ฉันต้องมีเข้าลิฟต์ ถามจริง ตัวลิฟต์พลังงานกดแค่ปุ่มเดียว เร็วซี่เร็วซี่เร็วซี่ โอ้โหแม่งจะแดกกูไม่ได้ คืออะไรถ้างั้นเราก็สำรวจไม่ได้ดิเพราะมีตัวนั้นขวางอยู่อะ เอาชิบหายละ ไอ้เรากดลิฟต์แล้ววิ่งหนีเลยนะแล้วเมื่อกี้กูไม่ได้เก็บเทปด้วย นี่ก็วิ่งหนีจริงจัง โอเค ขาฉันไม่ไหวแล้วฉันต้องออกไปจากที่นี่ แม่งเอ้ย ทีนี้ทำไงต่อละฉันควร รอคนแปลกหน้าก่อนไหม อะไรอะ นั่นคุณหรือเปล่า ฉันกำลังตรวจสอบเครื่องปั่นไฟอยู่เธอรอดมาได้ โล่งไปที ทำไมคุณถึงซ่อนอยู่หลังห้องนั้นล่ะ ฉันไม่รู้ว่าต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนเลย อย่างแรกเลยเรามีปัญหาบันไดชั้นล่างถัดจากลิฟต์ มีปีศาจแปลกๆอยู่ด้วย เฮ้ยลองที่คุณอยู่ที่มุมห้องมันมีใครบางคนถูกมัดไว้คุณเห็นหรือเปล่า จุดๆคุณอยู่ตรงนั้นอยู่หรือเปล่า เงียบใส่กูเก่ง ขอร้องล่ะช่วยอธิบายฉันที ยังเงียบใส่กูอยู่ ฉันกำลังคิดอยู่นะขอโทษด้วยฉันเชื่อเธอนะอย่ากังวลให้มากเลยโอ้โหไม่กังวลได้ไงวะแดกกูตั้ง3รอบ เชื่อเรื่องประหลาดของเธอนะฉันก็เห็นเหมือนกันแต่ฉันไม่รู้ว่าคนที่ถูกมัดไว้ในห้องคือใคร ว่าไงนะตอนที่ฉันไปถึงเนี่ยก็ไม่มีใครแล้ว เธอแน่ใจใช่ไหมว่าเห็นจริงๆไม่จริงนะ เอาละเรื่องชั้นล่างนี่ยังไงดีเราต้องหาทางอื่น เพื่อหนีออกไปเราต้องทำพิธีกรรม ที่ชั้นล่างไม่มีทางอื่นแล้วฉันทำไม่ได้ฉันไปข้างล่างนั่นไม่ได้ ฉันไม่อยากเจอเจ้าก้อนสยองนั่นอีกแล้ว จุดๆก็ได้งั้น ฉันก็กะไว้แล้วแหละเดี๋ยวฉันจัดการเอง แต่อย่างอื่นเธอสามารถช่วยฉันได้ อะไรล่ะ เราต้องหาเทียน ได้และดอกไม้ ที่ชื่อว่าพับพลึงแดง ไว้ประดับพิธีน่ะ ต้องลองหาดูตั้งแต่ชั้นใต้ดินจนถึงชั้น2ระหว่างที่เธอก็ต้องหาของฉันจะลงไปชั้นด้านล่างจัดการตรงนั้นแล้วก็เตรียมทำพิธีกรรม มาจัดการคำสาปเราจากที่เวนเวนนี้กันเถอะ ฟังดูดี เธอมีความคิดที่ดีกว่านี้ไหม ไม่มีอ่ะขอร้องละอย่าตายนะนี่เป็นห่วง ฉันรู้ว่าเพราะเธอขึ้นไปชั้นบนมีบางอย่างกำลังเกิดขึ้น ต้องรีบทำพิธีเสร็จก่อนที่พวกเราจะโดนกระแสเวลาผิดแผก <laughs> ผิดแปลกกลืนเข้าไปโอเคไม่อย่างนั้นฉันก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราไม่ต้องสนใจคนถูกมัดที่เธอบอกฉันหรอก น่าจะเป็นกฎการหนึ่งถุยน่าจะเป็นกฎการหนึ่งหรือเปล่า บางสิ่งฉันได้ยินมาพวกเราต้องตั้งสติไว้ฉันไม่อยากให้เธอเสียไปมากกว่านี้น่าหมายถึงเสียสติมั้ง โอเคได้ แล้วคือยังไงกูต้องขึ้นไปชั้นบนเหรอ ไม่กลัววะ แม่งเอ้ยอย่างแรกกู save ก่อนเลยแม่ง เครื่องบันทึกเสียงนะถูกทิ้งไว้ในตู้เก็บของเจ้าเป็นใคร กู save ก่อนกันเดียว แต่เราค่อยเปิดเทปอ่าน โอเคเราต้องหาพลึงเทียนเทียนไขแล้วก็กระดาษสักอย่าง โอ้โหแม่งยิ่ง save ยิ่งหลอนขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย <laughs> save นานซะด้วย โอเคแห่งแรก item เกม เครื่องเทปเสียงนี่คืออะไรอะ ไขควงไฟฉายเทปเสียงหมายเลข3เฮ้ยเปิดฟังได้ว่ะ วันที่สภาพอเหมือนว่าสลากมันหายไปนะคุณผู้ชม เมฆเต็มฟ้ามีเด็กคนหนึ่งช่วย ให้ฉันรู้ว่า มีวิหารอยู่อีกที่หนึ่ง แยกจากวิหารหลักที่ใช้กัน แล้วพอได้ลองคิดดูแล้ว ที่นั่นเหมือนจะจงใจปกปิดกันไว้ทำไมถึงต้องปกปิดล่ะ เด็กคนนั้นบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะต้องไปรับพระเนน <laughs> ไม่ใช่ถุยไม่ใช่พระเนนพระพรที่นั่น เรื่องนี้มีอะไรไม่ชอบมาพากลสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีแล้วพระพรเขาบอกว่าพระพรงั้นเหรอพระพรแม่งแปลได้งงมาก ในที่ที่นี้เก็บความลับแบบนั้นเนี่ยนะไม่กี่วันที่ผ่านมา ผู้ศรัทธาบางคนเริ่มสังเกตว่าฉันตีสนิทกับเด็กๆแล้วหวังว่าพวกนั้นเนี่ยจะไม่ทำอะไรฉันนะเอาเถอะถึงยังไงฉันก็มีปืนคู่กายอยู่แน่จริงก็เข้ามาเลย ฉันพยายามล่อเข้าไปในวิหารลับนั่นแต่ตอนที่ทุกคนกำลังทำพิธี ทางลัทธิอยู่นั้นก็มีบางอย่าง ประหลาดประหลาดมากกว่าลัทธิอื่นๆ แถมเป็นอะไรที่เขา ลางเหรอ <laughs> เขาลางของฆาตกรฆาตกรรมถุยฆาตกรรมไม่ใช่การต้มตุ๋นหรือหลอกลวง ส่วนที่เหลือมีแค่เสียงรบกวนที่ฟังไม่รู้เรื่อง งง อ่านก็งงกูแปลเดี๋ยวอะไร กดชิปลอยนะจุดจุดเฉย กูว่าวิ่งแน่นอน คนแปลกหน้านั่นไม่กลัวภูตผีปีศาจเลย ฉันควรรวบรวมของจำเป็นที่ต้องใช้ พระพึ่งแดงด้ายแล้วก็เทียนไขพวกมันต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งในบ้านแน่นอน แม่งเอ้ย โอเคเราค่อยๆวิ่งไปหวังว่าคงไม่มีตัวเหี้ยแดกตามคลาสสิกนะเหี้ยตกใจเหลือเกิน เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คืออะไรหนังสือที่ดูเหมือนจะตกจากแท่นบูชาเก่ามาก เอดูด้าคาถาที่อ่านไม่รู้เรื่องทั้งนั้นเลย โอเค อย่างแรกต้องหาเทียนไขเหรอ ผมจะได้มีห้องนึงที่มันเป็นตู้ๆเยอะๆ ไม่ใช่ นี่คือเราอยู่ช่วงชั้น2ถูกไหม นี่คือตู้ เดี๋ยว ตรงนี้คือพักไม่ได้ใช่ไหม อันนี้คือไปทางไหนวะ อ๋อนี่คือลงใต้ดิน เดี๋ยวค่อยไปดูใต้ดินเอาดูชั้นนี้ให้หมดก่อน เทียนไขงั้นเหรอ ใช้ไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ยนี่ไง เฮ้ย กลิ่นเหม็นนี่มันอะไรกัน ในตู้มีว่างเปล่า ว่างเปล่า เนี่ยไม่มีเอาห้องนี้ก่อนแล้วกัน ห้องนี้ก็ถูกปิดเหรอ เอาวะแม่งเริ่มถูกขั้นแล้ววะบางห้องเข้าไม่ได้ ทางนี้ล่ะ เฮ้ย รายชื่อสมาชิกสกปรกจนอ่านไม่ออกอ๋อนี่เคยอ่านแล้ว ตู้เก็บของพฤติกรรมอย่างเช่นว่าต้องใช้อะไรบ้าง อันนี้ก็ข้อมูลเก่าเดินได้ปะวะ อันนี้ ของประกอบพิธีกรรมอ๋อนี่คือเรื่องเก่าที่เราเคยอ่านไปแล้ว เกี่ยวกับของพิธีกรรมบางส่วนหายไป โครงกระดูก ว่างเปล่า มีเทียนไขอยู่ในตู้เก็บของเรียบร้อย ได้เทียนไขแล้วคุณผู้ชมดูก่อนดิ โอเคได้กล่องเทียนไขต่อมาก็เหลือ พับพึ่งแดงกับอะไรสักอย่างอะ ทางนี้ไม่ได้งั้นต้องไปลงข้างล่าง เอ๊ะเดี๋ยวอะไร กลิ่นเหม็นมาจากกล่องนี้น่าเสียเอ็มเป็นบ้าเลย ขอร้องละอย่าให้มันเป็น อุ้ยเชี่ย บ้าน่ะ คืออะไรอะ เธอเคยเห็นเจ้านี่จากที่ไหนสักแห่งมาก่อน มันคือเจ้าตัวที่ไล่ล่าฉันอยู่นี่ ไม่ใช่เหรอ ไปถึงไอ้โม่งตอนนั้นเหรอ อะไรวะ ตายได้ไงใช่หรือเปล่า ทางล่างหลับไปได้ไหม อันนี้ไปได้ อันนี้ผลักไปนี้ก่อนตู้นี้มีไหมไม่มี อันนี้เคยอ่านแล้ว ผลักไปผลักไปอีก ผลักไปอีก ผลักไปอีก โอเค เอ้ยชิบหายผมลืมว่ะมันมีกล่องนี้ด้วย ไม่มั่นใจว่ากล่องมันมีล็อกหรือเปล่าเพราะว่าเราได้รหัสมาที่มัน HOT สักอย่างอะ ขอเข้ามาก่อน เมื่อกี้เลื่อนเร็วหน่อยแม่งเลย โอเคค่อยๆเลื่อนนะครับ ค่อยๆเลื่อนนะครับ ไม่ได้นี่หว่าถ้าเกิดถึงนี้แปลว่า ต้องเลี้ยวนี่โอเคเดี๋ยวค่อยไปก็ได้ ตู้ไฟเขียวว่าห้องไหนนะคะถูกล็อกด้วยแม่กุญแจ นี่ไง เป็น H O แล้วก็ T แล้วก็ H น่าจะใช่มั้ง ถูกด้วย กดเข้าไป ถูกต้องนะครับบันไดห้องหลังคา ไปปีนขึ้นไป เฮ้ยนี่ไง สมุนไพร อันนี้ดูต่างจากป้ายแดงที่เขียนไว้พับพึ่งแดง เรียบร้อย หนึ่งรดน้ำวันละหนึ่งครั้งอ๋อนี่เป็นแค่เอกสารแบบดูแลต้นไม้เฉย ต่อมาเราขาดอะไรอ่ะเราขาด ไอ้นี่ปะมันมีเทียนไขกับอะไรสักอย่างอ่ะสมุนไพรเขียวนี่ไง แปลว่าเราครบปะ ใช่ไหมครบ3อย่าง <laughs> แม่งเขียนบอกอยากกัญชาเลย โอเคอย่างแรกกู save ก่อนกูกลัว นี่ของประกอบพิธีกรรมเนี่ยพระพึ่งได้1ดอกได้1ม้วนแล้วก็เทียนไข1กล่อง อ๋อแปลว่าขาดได้ โอเคอย่างแรกกู save ก่อนไหนได้2อันละไม่เป็นไรที่ save กูเยอะมาก ต่อมาคือขาดได้ประเด็นคือกูจะได้มาจากไหน เราจะเอาได้จากไหนครับคุณผู้ชมช่วยตอบผมทีดิ ทางนี้ก็ไปไม่ได้แปลว่ามีดีสุดก็คือต้องลงไปห้องใต้ดิน เพราะว่ามีห้องนี้นั้นเปิดอยู่ด้วย อาจจะมีสิ่งที่เรียกว่าได้ก็ได้ ได้ไหมสุดมาได้ไหม โอเควิ่งไป เล่นมุกไม่หาพากูเครียดเอง อ่ะวิ่งลงไป มีตัวเหี้ยอะไรโผล่มานะ โอเคแปลว่าตรงนั้นถูกปิด อันนี้เปิดได้แปลว่ากูต้องเข้าได้แน่นอน แปลว่าสองข้างทางถูกปิด สองข้างทางถูกปิด มีม้วนเทปด้วย เอาละ ชิหายแล้ว อะไรอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยเชี่ยเฮ้ยอะไรกูวิ่งแล้ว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 กูวิ่งรัวเลยกูวิ่งรัว เออเชี่ยอะไรวะ โอ้ โหดีนะกูกดทัน เชี่ยอะไรวะ อ้าวถูกปิดไปแล้วอ่ะ คืออะไรรูปปั้นมึงจะ บิงแตกวะเอ้ยเดี๋ยวคืออะไรอ่ะ อ้าวชิบหายติด เฮ้ยเชี่ย เอ้ยแล้วกูจะเอาได้จากไหนอ่ะ นี่มึงหนุนกูถูกได้เลยเนี่ย ไปไม่ได้ ตู้มีเก็บของมีได้หลากสีด้วยได้ครบ ของครบ โอเคคนแปลกหน้าจะได้การทำสักได้โอเคกลับไปที่ห้องลิฟต์เหมือนเดิม อย่าตามมาได้เหี้ย กูว่าคุณผู้ชมครับทางยาวกูต้องวิ่งแน่นอน กูค่อนข้างมั่นใจกูไปละ กูไปละกูไม่อยู่ กูไปละกูวิ่งเลยกูสับตีนแต่ละปับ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 ไม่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  ไม่ไม่ไม่โอเค มาต่อมาเราต้อง ไปห้องเดิม ปะ วิ่งกลับไปแบบยาวๆเฮ้ยอะไร มึงอย่าหาช็อตบ่อยดิเหี้ยตกใจ กูยิ่งเป็นคนขวัญอ่อนเฮ้ยเมื่อกี้คนวิ่งตามมา ไปแล้วเมื่อกี้คนวิ่งตามมาไอ้สัตว์กูเห็นเลยกูเห็นเลยเมื่อกี้กูคาตาเลยมีคาตาเห็นกูเห็นคาตาเลย โอเค โอ้โหรูปปั้นนี่ก็ถูกปิด ประตูล็อกไว้แน่นหนามาก โอเคกดปุ่มลิฟต์ อย่างแรกกู save รอบ <laughs> กู save เสียหลักหมดบอกเลย โอเค อีกเดียวก็จบแล้วใช่อีกเดียวอีกเดียวกูจะสติแตกแน่แม่ง ตอนแรกนึกแบบเอ้ยอาจจะเป็นเกมแบบสั้นๆหานานที่หาย โอเคกดปุ่มไป โอเคหวังว่าลงไปคงไม่เจอตัวชิบหายนะ แหมสมกับเป็นการลงจริงๆแม่งลงซะนานจริง โอเค ฉันหวังว่าคงไม่เจอตัวนั้นแล้วนะ เจแฮหวัดดี เฮ้ยตู้มันปิดเบี้ยวปะ โอ้โหทำไมมืดขนาดนี้เนี่ยห้องก็รกไปหมด คนแปลกหน้าอยู่ไหนกันนะต้องหาให้เจอ โอ้โหห้องเละแล้วปะ นี่ทางแรกที่เราไปนี่เก็บเทปเก็บเทป เก็บเทปเก็บเทป คืออะไรอ่ะให้กูวิ่งไหมเนี่ยเอาอีกแล้วจุดๆแล้วไอ้เหี้ยไอ้สัส เฮ้ยมีห้องที่เปิดอยู่ว่ะ ทำไมประตูนั้นถึงเปิดล่ะ นั่นสิแต่กูเลี้ยวเลยไม่เข้า ล็อกแม่งไงเสือกอุ้ยเหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ย มึงเล่นอย่างนี้เลยนะแม่งเอ้ยกูไปทางขวาก็ได้ไอ้สัส เอาซะแบบนี้นะ ขนตูดผมนี่ลุกชูชันเลยทีเดียว เฮ้ยเปิดได้ป่ะ นี่คืออ๋อนี่คือทางนั้นนี่ ทางที่เป็นทางลงตอนแรกออกก่อน ลองไปทางขวาก่อนดิ อันนี้คือลูกปีเสียเข้าไม่ได้ แล้วข้างหน้าล่ะ เปิดได้ว่ะ มันมีประตูโหของล้มเกินการเลยว่ะ อันนี้เข้าได้ข้ามได้ มีแต่โครงกระดูก มีวิดีโอเทปถามตัวดิ ว่างเปล่า โอเค หยิบมาโอ้โหแม่งเทปเยอะเลยเว้ย อย่าบอกว่าจังหวะนั้นกูต้องวิ่งมานี่เหรอกูว่าชัวร์กูชมใช่ไหมชัวร์ แต่นะไหนก็เพิ่ง <laughs> ดูเทปกูเทปรอบอ่ะ ให้กูมาเยอะใช่ไหมไฮเวนกูจะ save รัวๆ กู save จนกล้องพังเลย ป่ะ ถ้างั้นผมว่ายังไงแม่งก็ต้องโดนแน่นอนเอ้ยนี่มีอันหนึ่งโอ้สุดยอด แม่งเอ้ยแล้วแม่งโผล่แบบโผล่ประจันหน้านะชิบหาย พอแล้วว่ะเอาแล้ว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 ไปแล้ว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 ไอ้ชิบวิ่งผิดทาง เอ้ย ไม่เป็นไร เก็บมา แม่งต้องหักมุมพอดีเป๊ะด้วย มาเร็ว เออ เออ เร็ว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 เออ แม่งตื่นเต้นจนมือกูเหนียวหมดแล้วเนี่ยอย่านะ ออกไปจากที่นี่กูไม่ออก <laughs> เสียงแม่งเดินอยู่เลย อย่า อย่า jump scare กู ไม่ออก ไอเสียงมันเริ่มเบาแล้วว่ะ ไม่ออกไม่ออกไม่ออกเอาไม่จะไม่ออกเอาชิบหายแล้ว เอาแล้วครับกูไม่น่าเลือกไม่ออกเลย ฉันไม่ออกไปหรอก กูว่าโดนแน่นอนชัด ชัด อ้าว เอ้ยเรารอดว่ะ เซฟให้กูด้วยโอ้โหแม่ง กูว่างานนี้มีวิ่งสู้ฟัดห้าเหินสู้ฟัด โอ้โหอุ้ยเชี่ย โอ้โหมึงก็เล่นไม่บอกเลยกูจะรู้ไหมล่ะไอเวน ไม่มีทางด้วยโอเคแปลว่ากูยิบปุ๊บกูต้องวิ่งเลย จัดแปะ เอาทางไหนอะเอาทางไหนอะไอ้เหี้ยเอาชิบหายละชิบหายแล้วคืออะไรอะคืออะไรเอ้ยมีทางนี้รูปปั้นไม่ล้มมีล้ม2อันไม่ล้ม1อันคืออะไรไหนไหนเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้ โห อันไหนอันนี้อันนี้อันนี้ถูกปะเนี่ยถูกปะเนี่ยถูกปะเนี่ยโอ้ไปแล้ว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 วิ่งวิ่งวิ่ง อันนี้ผมมั่วเนี่ยจริงๆเพราะผมเห็นว่ามีรูปปั้นอะล้มกับไม่ล้ม กูเลยเลือกล้มก่อน เออเฮียแต่ก็ผ่านไม่ได้นี่กูหลับคาตู้เลยเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย แหมมึงเห็นตู้เป็นนานนี้เลยไง เจ้าสาวนั้นหายไปแล้วตอนนี้ฉันหลับเหรอเดี๋ยวนะแต่ว่าทำไมเจ้าตัวนั้นถึงยังมีชีวิตอยู่ล่ะ เกิดอะไรขึ้นกับคนคนนั้นหรือเปล่านะ ผ่านมานานแค่ไหนกันแล้ว5 ถึง 10 นาที ใจเย็นก่อน คิดถึงกรณีที่ดีที่สุดไว้ก่อนอื่นต้องไปตามหาคนแปลกหน้าคนนั้น ยังตามหาอีกเหรอ